เทศบาลตำบลหนองเรือ เดินหน้าส่งเสริมการท่องเที่ยว นักผจญภัยต้องไป หวังกระตุ้นเศรษฐกิจช่วงไฮซีซันปลายปีนี้ เที่ยวเมืองสองภูดูสองเขื่อน หนาวนี้ที่ผาด่าง อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู ได้ชื่อว่ามีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่หลากหลาย ทั้งวนอุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำ ลำน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ เขื่อนลำน้ำบองตาดไฮ หาดโนนยาว พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ รอยพระพุทธบาทวัดพระพุทธบาทภูเก้า สกายวอล์คภูแอ่น ล่าสุด จุดเช็คอินแห่งใหม่ที่กำลังจะเป็นจุดท่องเที่ยวที่สวยงามไม่แพ้ภูกระดึง นั่นคือผาด่าง บริเวณสันเขาภูเก้า เทือกเขายาวจดพื้นที่ตำบลโนนเมือง และตำบลหนองเรือ อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู ขณะที่อำเภอโนนสังถูกขนาบด้วยสองภู คือเทือกเขาภูพานทางด้านทิศตะวันออก และเทือกเขาภูเก้าทางด้านทิศตะวันตก ภูเก้าประกอบด้วยภูเขาเก้าลูก ประกอบด้วย ภูลวก ภูชัน ภูหัน ภูเมย ภูขมปูน ภูฝาง ภูหัง ภูเปาะ ภูข้อหม้อ บริเวณผาด่างหรือผาอีด่าง ขณะที่ผาด่างอยู่ส่วนหนึ่งของภูขอบ ชาวบ้านจะเรียกอีกอย่างว่าภูข้อหม้อหรือภูโคโม ในความรับผิดชอบของอุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำ กรมอุทยานกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ผาด่างหรือผาอีด่าง เป็นชื่อที่ชาวบ้านกล่าวมานานชั่วอายุคน เหมาะอย่างยิ่งสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการความท้าทาย กิจกรรมสาย adventure adventure สุดมันวันหยุดนี้ต้องไปสัมผัส กับวันหยุดที่กำลังจะถึงนี้ ขอเอาใจนักท่องเที่ยวที่เป็นสาย adventure หากใครที่ชอบความตื่นเต้นและความหวาดเสียว ชอบสรรหากีฬาหรือกิจกรรมที่จะช่วยกระตุ้นต่อมอะดรีนาลีนให้พลุ่งพล่าน ผาด่างไม่ไกลอย่างที่คิด หากจะไปสัมผัสความหนาวเย็น ไปลองดูจะเห็นความงามของพื้นผิว สามร้อยหกสิบ องศา ทั้งพื้นผิวน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ หากร่างกายพร้อม ผาด่างห่างจากตัวอำเภอโนนสังแค่ สิบเอ็ด กิโลเมตร เลี้ยวเข้าบริเวณบ้านหนองเหมือดแอ ตำบลหนองเรือ หรือออกจากบ้านสร้างเสียน ตำบลหนองบัวใต้ อำเภอศรีบุญเรือง แค่ ยี่สิบสอง กิโลเมตร เข้าบ้านหนองกุงจันผาง แวะเข้าไปอีกประมาณ สาม กิโลเมตร ก็จะมองเห็นผาด่าง ที่มีลักษณะแตกต่างตรงพื้นที่ ผาสีขาวๆไม่มีต้นไม้ปกคลุม เดินขึ้นเขาใช้เวลา สามสิบ นาทีสำหรับคนร่างกายแข็งแรง นักผจญภัยและคนสูงวัยนิดๆต้องใช้เวลาร่วมหนึ่งชั่วโมงก็จะถึงยอดผาด่าง ต้องบอกว่าคนที่เดินขึ้นไปถึงยอดผาด่างได้ต้องร้อง ฮู้ ฮิ้ว อย่างแน่นอนเมื่อสัมผัสสูดอากาศที่บริสุทธิ์เต็มปอด ขณะที่เมื่อเร็วๆนี้นายสุมิตรสมชัยยานนท์นายกเทศมนตรีตำบลหนองเรือ พร้อมด้วยนายสมยศอุประ ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภู รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภู นายอำเภอโนนสัง ผู้แทนสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดหนองบัวลำภู และผู้แทนอุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำ พร้อมด้วยนายสมคิดพระสว่าง รองนายกเทศมนตรีตำบลหนองเรือ นางสุภีพระสว่าง สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภู เขตอำเภอโนนสัง และเจ้าหน้าที่ของเทศบาลตำบลหนองเรือ ลงพื้นที่พร้อมอุปกรณ์เดินผ่าป่าขึ้นเขาเป้าหมายผาด่าง โดยเป้าหมายที่เทศบาลตำบลหนองเรือ เตรียมจัดกิจกรรมเปิดเส้นทางท่องเที่ยวใหม่รับไฮซีซั่น กิจกรรมผลิตสื่อวิดีโอสั้นในแอปพลิเคชัน TikTok หนาวนี้ที่ผาด่าง พร้อมกิจกรรมจี่ข้าวจี่ยักษ์ข้าวหลามป่า เพื่อส่งเสริมเชื่อมโยงใกล้ๆกัน ก็ขอเชิญชวนผู้ที่สนใจท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เข้ามาท่องเที่ยวหรือ
นายสุมิตรสมชัยนนท์นายกเทศมนตรีตำบลหนองเรือนะครับ วันนี้ก็ได้มีทางอบจกับท่านนายอำเภอนะครับ มาร่วมสำรวจเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวของหนองเรือนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่คู่กับชุมชนมายาวนานตั้งแต่สร้างหมู่บ้าน เขตพื้นที่ข้างล่างนี่จะเป็นพื้นที่ของหนองเรือทั้งหมดนะครับ อาชีพส่วนใหญ่ก็ทำนาร้อยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
เทสขาสั่น
ตรงนี้
ขาสั่นเลยเหรอ
จะมีเสน่ห์อยู่ที่ว่าทางขึ้นเป็น adventure เป็นระยะสั้นๆนะครับ
ขาสั่น
เดินทางประมาณ หนึ่งกิโลนะครับ แล้วก็ขึ้นประมาณ สามสิบ นาทีถ้าคนแข็งแรง ถ้าคนสุขภาพมาพอไปได้เนี่ยประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นความเหน็ดเหนื่อยความท้าทายอยู่ตรงนี้ พอขึ้นไปข้างบนหายเหนื่อยครับ เหมือนสวรรค์ มองเห็นทิวทัศน์สวยงามของเขื่อนวรัตน์พร้อมวิวโนนสัง พร้อมกับเห็นหาดโนนยาวด้วยแหละ ถ้ามองไปนะครับสกายวอล์กก็มองเห็นเห็นวิวทั้งหมดของเขื่อนวรัตน์เลย ถึงฝั่งภูเวียงด้วย ตรงนี้จะวิวที่สวยงามมาก ถ้ามองไปฝั่งโน้นก็จะเห็นทางเขื่อนลำห้วยบอง แล้วก็ทาง หลวงพ่อพระพุทธบาทนะครับ ซึ่งมันเชื่อมโยงใกล้ๆกัน ก็ขอเชิญชวนผู้ที่สนใจท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์
บรรยากาศการเดินทางขึ้นมานะครับ เป็นเป็นเขาเป็นหินเป็นอะไรสลับซับซ้อนมา ซึ่งเส้นทางก็ยังถือว่าเป็นเส้นทางบุกเบิกอยู่นะครับ ตอนนี้ก็คงจะต้อง รอระยะเวลาในการพัฒนานะครับ แต่ว่าการขึ้นมาตรงนี้นะครับ ก็ทำให้ได้บรรยากาศนะครับ ได้อารมณ์ได้ความรู้สึก ที่มันมันเป็นธรรมชาตินะครับนะ แล้วก็แถมความได้เหงื่อได้เหนื่อยด้วยครับ
มีความเหมาะสมในการพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวในเชิงธรรมชาติ ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งในการเช็คอิน แต่มีปัญหาในเรื่องของ ถนน แล้วก็ป้ายประชาสัมพันธ์ในการบอก จุดท่องเที่ยว แต่ถ้า ทางเทศบาลบูรณาการกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภูโดยขอรับการสนับสนุนเครื่องจักรแต่ขั้นตอนแรกทาง เทศบาลต้องทำประชาคม หลังจากนั้นก็ต้อง สำรวจพื้นที่ถนนเพื่อจะให้เจ้าของพื้นที่ ในสองข้างทางนี่อุทิศที่ดินให้หลังจากนั้นถ้าขบวนการตรงการขออุทิศที่ดินเรียบร้อยแล้วก็ไปสู่ขบวนการ เทศบาลถ้าไม่มีงบประมาณก็ขอรับการสนับสนุนเครื่องจักรโดยนโยบายขององค์การบริหารส่วนจังหวัด ก็โดยท่านนายกอบจดร.วุฒิพงศ์ก็ มีนโยบายสนับสนุนเครื่องจักรอยู่แล้ว ซึ่ง
ครับสวัสดีครับกับผมนายปลัดศรีหนองโคตรนะครับรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับวันนี้ได้มีโอกาสนะครับมาลงพื้นที่นะครับสำรวจแหล่งท่องเที่ยวนะครับซึ่งเป็นแนว adventure hiking นะครับที่ ตำบลหนองเรืออำเภอโนนสังนะครับร่วมกับเทศบาลตำบลหนองเรือนะครับแล้วก็ทางท่านนายอำเภอแล้วก็อุทยานนะครับแล้วก็หลายๆหน่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวผู้นำชุมชนนะครับได้ลงพื้นที่มาสำรวจแล้วก็มาดูเส้นทางการเดิน
อุทยาน ผู้นำชุมชน
hiking ขึ้นมานะครับใช้ระยะทางประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับแล้วก็ข้างบน วิวสวยมากนะครับตอนนี้ก็มีการได้คุยนะครับจับบูรณาการร่วมกันกับทางเทศบาลตำบลหนองเรือนะครับว่าเรานะครับจะสนับสนุนแหล่งท่องเที่ยวนี้ยังไงนะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินทาง มาที่แหล่งท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางแต่อาจเราอาจจะไม่ได้ทำให้มัน สะดวกสบายมากอยากให้คงความเป็นธรรมชาติคงความ
เป็นโครงเป็นธรรมชาติครับผม
adventure ไว้นะครับอาจจะปรับปรุงในเรื่องของถนนเพื่อให้เดินทางสะดวกขึ้นแล้วก็ได้ร่วมคุยกับทางอุทยานนะครับว่าทางอบจของเราจะสนับสนุนในส่วนของการอำนวยความสะดวกแหล่งท่องเที่ยว ที่นี่ได้ยังไงบ้างนะครับก็กราบขอเชิญชวนนะครับนักท่องเที่ยวนะครับทุกๆท่านนะครับที่ชอบการประจนภัยนะครับชอบเดินเขาชอบไฮกิ้งนะครับได้มาทดลองนะครับขึ้นผาด่างนะครับที่อำเภอโนนสังตำบลหนองเรือของเราครับขอบคุณ
พร้อมนะครับ ซึ่งแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่นี้นะครับ ก็จะเชื่อมโยงกับ สกายวอล์กนะครับที่อำเภอโนนสังเราได้เปิดตัวไปเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับ และเดี๋ยวเราจะมี อุทยานไดโนวอเตอร์พาร์คนะครับที่หาดโนนยาวนะครับที่ตำบล โคกใหญ่นะครับ แล้วก็จุดนี้นะครับที่ตำบลหนองเรือก็เป็นจุดท่องเที่ยวอีกจุดท่องเที่ยวหนึ่งนะครับ ที่เราจะดึงดึงนักท่องเที่ยวนะครับทั้งทั้งเล่นออยู่น้ำนะครับ ที่เขื่อนบัวรัตน์แล้วก็จะมาปีนเขา
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ทีมงานของสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดร่วมกับอำเภอโนนสังนะคะ แล้วก็เทศบาลตำบลหนองเรือค่ะ ได้มาร่วมกันนะคะสำรวจเส้นทางนะคะ เส้นทางเดินป่านะคะ หรือว่า ถ้าเราสามารถส่งเสริมเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงผจญภัยหรือ adventure นะคะ จะสนุกมากนะคะ เพราะว่าข้างบนเนี่ยค่ะ วิวสวยมากเลย เราเห็นภาพกว้างของเขื่อนอุบลรัตน์ค่ะ แล้วก็จะเห็นช่องเขาขาดเป็นจุดที่เป็นไฮไลท์ของจังหวัดจังหวัดหนองบัวลำภูปัจจุบันก็คือสกายวอล์คค่ะภูแอ่นสกายวอล์กนะคะ แล้วก็จุดนี้นะคะเดินขึ้นไปประมาณ หนึ่ง กิโลกว่าๆนะแต่ไปแล้วเห็นวิวเห็นภาพข้างบนนะคะ สวยมากนะคะ อยากเชิญชวนให้ทุกท่านนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มนักท่องเที่ยวที่ชอบผจญภัยนะคะ หรือ adventure กลุ่มออฟโรดนะคะ หรือว่ามอเตอร์ไซค์วิบากเนี่ยสามารถที่จะมาเที่ยวที่นี่ได้นะคะผาภูผาด่างนะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจนะคะ แห่งใหม่ของเรานะคะ ในอนาคตนะคะ เราน่าจะมีกิจกรรมที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวประเภทผจญภัยที่เชิญทุกท่านมาเที่ยวที่ภูผาด่างนะคะ ที่ตำบลหนองเรือค่ะ
คือเด่นนี่น่าจะเป็นลักษณะของลักษณะผาหิน บริเวณนี้เขาเรียกว่าหินทรายนะครับผมลักษณะของทางธรณีสันฐานก็คือหินทรายเป็นลักษณะผาหินที่ยาวเรียงยาวติดกัน แล้วก็มีมีการ มองเห็นวิวพระอาทิตย์ขึ้น ของเขื่อนอุบลรัตน์ นี่คือลักษณะเด่นครับผมที่ว่าจะสวยงามในช่วงเช้าครับผม
สุพัชรการเกี้ยวเสียงภาพและข่าว เพ็ญนภาทับซ้ายขวารายงานข่าวจากจังหวัดหนองบัวลำภู